สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิวค่ะ คลิปนี้นะคะพีคก็มีผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ มารีวิวทุกคนได้ดูกัน อยากจะบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของไทยด้วยค่ะ ชื่อว่า gvana นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ลิปนะคะ ที่พีคเนี่ยได้ไปเห็นมาใน TikTok แล้วรู้สึกว่าน้องน่ารักมากก็คือโดนตกมาเพราะแพ็กเกจนั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ว่าน่ารักเบอร์ไหนทำไมถึงต้องซื้อมานะคะนี่ก็จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจของเขานะคะ ทุกคนเนาะเขาจะมาในรูปแบบกล่องสีฟ้าแบบนี้ จริงๆนะคะเขามีขายแยกด้วยแต่ด้วยความที่ว่าเราชอบแพ็กเกจแบบ box set นะคะ พี่ก็เลยซื้อเป็น box set มาซึ่งจะได้สามแท่งนะคะ เพราะว่าเขาออกมาแค่สามสีเท่านั้นนะคะ ทุกคน จากที่พีคได้ไปดูใน TikTok มานะคะ คือทางแบรนด์เขาจะเป็นคนดีไซน์รูปแบบกล่องแล้วก็รูปแบบงานกราฟิกต่างๆที่ติดมาในกล่องเนี่ยค่ะทุกคนคือแบบสวยมากราคา box set นี้นะคะ หรือว่าราคาที่พีคซื้อมานะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน ถ้าใครซื้อใน TikTok นะคะ ก็จะได้ส่วนลดด้วย เดี๋ยวพีคจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ หรือใครอยากจะซื้อแบบเป็นแท่งเดี่ยวๆก็ได้นะคะ ตกแท่งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครซื้อ box set แบบนี้มานะคะ ก็จะแถมลิปบาล์มตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเขาไม่ได้ทำมาขายนะคะ ทำมาเพื่อแถมเท่านั้นค่ะ และพี่ก็เคยเห็นรีวิวใน TikTok นะคะ เขาบอกว่าลิปบาล์มดีมากๆค่ะทุกคน เราไปดูแพ็กเกจของน้องตัวนี้กันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำเคลมของน้องตัวนี้กันบ้างค่ะ น้องตัวนี้นะคะเป็น lip oil tint นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ปากฉ่ำเนื้อรื่นทาง่ายนะคะ และที่สำคัญไม่หนักปาก มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงฝีปากให้ชุ่มชื่นด้วยค่ะทุกคน คำเคลมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ในเรื่องความติดทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะทุกคน พีคจะใช้ออกทิชชู่เปียกนะคะ ในการเช็ดออกแล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าน้องจะ fade ออกไปมากน้อยแค่ไหนกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไป swatch เฉดสีกันก่อน คือแบบพีคซื้อมาพีคยังไม่ได้ swatch เลยนะคะ ก็กะว่าจะมา swatch ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เบอร์ศูนย์หนึ่งกันก่อนเลยค่ะทุกคน ซึ่งพีคได้ไปเห็นมานะคะ ว่าแต่ละเฉดสีของเขานะคะ มีความหมายด้วยค่ะ อย่างเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Poppy Pink ค่ะทุกคน ดอกป๊อปปี้แทนความแบบผู้หญิงวัยแรกแย้ม น่าเอ็นดู ช่วยความเป็นคุณหนูที่ดูสดใสค่ะทุกคน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสวอตกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเบอร์ศูนย์สองค่ะ ชื่อว่า Sunny Flower ค่ะทุกคนเป็นดอกทานตะวันนะคะ แทนความเป็นผู้หญิงที่ทะเลนขี้เล่นซนๆหวานๆซ่อนเปรี้ยวอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสวอตกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สามค่ะ ชื่อว่า Ruby Tulip ค่ะทุกคนน้องมีความหมายว่าดอกทิวลิปแทนความหมายผู้หญิงมั่นใจน่าหลงไหลมีเสน่ห์ซ่อนแซบค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราสวอตกันเลยละกัน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบสีไหนกันบ้างโดยส่วนตัวของพีคแล้วนะคะพีคชอบเบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามมาก แล้วพีคก็ได้เอามา mix and match รวมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือทาเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ทาเบอร์ศูนย์สาม ombre ข้างในค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สวยไหม สวย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับพีคนะคะในเรื่องของกลิ่นนะคะพีคชอบกลิ่นของเขานะคะที่แบบว่ามันไม่ได้มีความหอมน้ำหอมจนแรงเกินไปนะคะก็คือหอมกำลังดีก็คือแบบไม่เหม็นแล้วก็ไม่หอมมากจนเกินไปค่ะทุกคนก็คือหอมกำลังดีเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องของความติดทนกันนะคะทุกคนค่ะเรามาดูในเรื่องความติดทนกันนะคะพีคก็ได้ทาลิปไว้ที่มือเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดออกกันเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่าลิปตัวนี้นะคะไม่มีความติดทนสักเท่าไหร่เลยนะคะพอเช็ดออกแล้วก็คือหายเกือบหมดนะแม่ก็ยังหลงเหลือสีนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็แบบเกือบหมดนะคะเอาเป็นว่าลิปตัวนี้นะคะคะแนนเต็มห้าคะแนนพีคให้หนึ่งคะแนนค่ะทุกคนเนื่องจากว่าน้องอาจจะไม่ค่อยมีความติดทนสักเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวลิป G.vana minegloss ค่ะทุกคนสามารถไปหาซื้อได้ใน TikTok เลยนะคะหรือว่าใครจะซื้อผ่าน ไอ จี ก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ